สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะฮานอยสูตรของแอด แล้วก็สูตรของหลานนะคะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อนะคะ สูตรแนวทางฮานอยนะคะแอดก็จะลงให้เกือบทุกวันเลยนะคะ มาดูคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อแอดฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะเป็นจังไดเนาะแม่ๆนะคะ เดี๋ยวรัฐบาลไทยที่ขอมาแอดทยอยทำให้นะคะ ทุกคนแอดก็งมลาวงมฮานอยอยู่ โอ้หลายหลายแนวทางเนาะหลายหลายหวยคักจ้ะงมค่าแต่งมลาวพัฒนานี่แหละค่ะสวยทุกตัวเลยนะคะน่าลุ้นทุกตัวเลยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะฮานอยรวมของแอดเนาะเม็ดเดียวแตกไปนะคะ67แตกไปค่ะ ทุกคน6797นะคะ แตกปกตินะคะเนี่ยได้โต๊ดกันไปนะคะ เพราะว่าหลักร้อยเราเป็นศูนย์นะคะ ทุกคน อันนี้มันยังแตกไม่เท่าไหร่นะคะ ยังแตกไม่เท่าไหร่เนาะแอดก็ให้ตัวเดิมนะคะ ทุกคนให้ตัวเดิม ของแอดนะคะ ของแอดก็ให้ตัวเดิมนะคะ ทุกคนตามนี้เลยเด้อนี่นะคะ567ค่ะ567นะคะ55นะคะกันเบิ้ลกันหามนะคะ55 54 53นะคะ65 64 63 75 74 73นะคะ ทุกคนนะคะ967นะคะเม็ดเดียวนะคะนี่เม็ดเดียวก็ยังอยู่ที่ตัวเดิมนะคะ ทุกคนกัน 3 4 1 6 1 9 0 6 0 9นะคะ สูตรแอดนะคะ574 6938นะคะ567 565 547 545นะคะ367 365 347แล้วก็345ค่ะ ทุกคนแม่ๆเอาไปพินิจพิจารณากับวิเคราะห์กันเบิ่งเด้ออย่าลืมมาลุ้นเลขธูปเด้อจ้าเลขธูปนะคะ เดี๋ยวจุดให้นะคะ จุดเลขธูปให้ FC นะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะนอยกิจ56นอยพิเศษ67นอยปกติ12นอย VIP 12นะคะนอยกาชาติ03นอยสามัคคี89นะคะนอยพัฒนา12นะคะ หลักร้อยนะคะ890นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรของแอดนะคะ สูตรของแอดแล้วก็สูตรของหลานนะคะ สูตรของแอดเด้อตัวนี้โอ้ยจักสิมาตัวใดเนาะหวยก็ได้แคดว่าแอดสิเฮ็ดหยังก็เอาแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนแคปค่ะแคปไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางสูตรของหลานนะคะ ทุกคนแนวทางสูตรของหลานเนาะ แนวทางสูตรของหลานนะคะ ทุกคนนะคะ นี่แนวทางแอดบอกแคปเลยนะคะ แคปแล้วเนาะ เอานี่ทุกคนว่ามันจะตามตูดไหมนะคะ สูตรหลานนะคะ น่าตามตูดมากเลยนะคะ สวยงามพระราม 8 นะคะ นี่สูตรหลานนี่สวยสวยจ้ะ เป็นตาตามตูดค่ะจ้ะ นี่นะคะ แอดรู้สึกว่าเหมือนมันจะออกอีกนะคะ อีสูตรนี้ เพราะว่าเหมือนมันยังออกไม่หมดนะคะ <laughs> มันยังแบบว่าเหมือนมันก็แตกดีอยู่นะคะ แตกดีอยู่ เข้าเน้นๆเลยนะคะ แต่แอดคือจั่งมีความรู้สึกว่ามันสิมาอีกนี่แหละจ้ะ เอา มันคือจั่งมันยังแตกบ่ทันคักนี่เนาะ อ่ะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูนะคะ เจ้าแม่ก็จึ้งมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เข้านอยพิเศษ นอยกิจนะคะ นอย VIP เนาะ 1 นะคะ หน่วย 1 คือเข้าหลายแท้ VIP นะคะ เข้า VIP เข้าสานะคะ เข้ากาชาดเนาะ โอ้ ตัวเน้นนางนะคะ ตัวเน้นนางเนาะ 10 นะคะ ตัวเน้นนาง 10 ค่ะทุกคนนะคะ ตัวเน้นนาง 10 นี่เข้าสามนอยเลยนะคะ นอยกิจ 10 นอยพิเศษ 01 นะคะ แล้วก็นอยสามัคคี 10 นะคะทุกคน คือเลือดเสแมนแตนแท้ ได้กันอยู่บ่เนาะ พอได้ค่าปลาทูอยู่บ่นะคะ เอาไปเป็นทุนค่ะ ไปลาวนะคะ สูตรฮานอยหลานมันจะไปลาวพัฒนาไหมนะคะ ทุกคนนะคะ มีแต่ตัวงามๆค่ะ ตัวใดก็ได้ เอา เดี๋ยวแอดลืมให้ดูอีกนะคะ เอา เกือบลืมแล้วนะคะนี่ <laughs> นึกว่าเอาของหลานให้ดูแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเล่มเก่าเนาะ นี่ตัวนี้เล่มใหม่นะคะ ตัวนี้เล่มใหม่ค่ะทุกคน มีแต่ตัวสวยๆ เอานี่นะคะ ฮานอยสูตรหลานนะคะ งวดประจำวันที่ 3 กันยายน 2568 นะคะ ให้ไปที่ 5 เม็ดเดียวค่ะ 5 เม็ดเดียวนะคะ 925 นะคะ ตัวเด่นนะคะ 25 95 92 นะคะ 58 นะคะ 925 951 นะคะ 924 258 ตัววินนะคะ 258 9147 นะคะ 51 518 นะคะ 54 547 28 248 284 เนาะ 28 284 24 247 นะคะทุกคน 21 218 91 914 98 982 นะคะ 94 945 ค่ะทุกคน เอาลองดูเด้อค่ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางฮานอยสูตรหลานนะคะ เหมือนที่บอกเลยช่องแอดนะคะ มีแนวทางฮานอยสูตรหลาน แล้วก็มีแนวทางฮานอยสูตรแอดนะคะทุกคน โอ้ย จักแนวทางผู้ใดละสิมาค่ะบัดนี้ โอ้ย ฮานอยนี่น่ารักทุกวันล่ะค่ะ ฮานอยนะคะ แต่ว่าอันเป็นตาซังก็ลาวพัฒนานี่ล่ะค่ะ <laughs> จั่งใดจั่งออก 88 โอ้ หวยอิหยังออกพลิกขี้ร้าย เอาแคปเอาค่ะทุกคน นี่นะคะ แคปเอาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางของหลานนะคะ เราจะมีให้ทุกวันนะคะ เราจะมีให้ทุกวันนะคะ แนวทางฮานอยตัวนี้นะคะ สูตรของหลานนะคะ แคปเลยเด้อ ตัววินนะคะ แอดบอกหรือยังตัววินนะคะ 2589147 นะคะ 2589147 ลองดูนะคะทุกคน เผื่อชอบค่ะ เผื่อชอบนะคะ ชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อจ้ะ บ่มักกะผ่าน โอ้ย ช่องเราหลากหลายแนวทางนะคะ รัฐบาลไทย ลาวพัฒนา ฮานอย แล้วก็สายหุ้นนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ไม่ได้เข้าทุกหวยก็เอาไปพินิจพิจารณากันดูนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ เผื่อมีตัวที่ชอบนะคะ คู่ที่ชอบเลยนะคะ เดี๋ยวรัฐบาลไทยที่ FC ขอมาเด้อ แอดชาทยอยทำลงให้นะคะ ทำเรื่อยๆค่ะทุกคน เหลือหลายมื้ออยู่เนาะ แต่สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า